และบุคลากรทางการศึกษา โดยนางสาวตรีนุช เทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ได้มอบหมายให้นายสุทธิชัย จรูญเนตร ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เป็นประธานคณะกรรมการแก้ไขปัญหาหนี้สินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการทั้งระบบ โดยการจัดทำโครงการแก้ไขปัญหาหนี้สินครูและบุคลากรทางการศึกษา โดยใช้สหกรณ์ออมทรัพย์ครูเป็นฐาน
จากการศึกษาปัญหาหนี้สินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการ เราได้พบปัญหาที่สำคัญ4ประการด้วยกัน ประการที่1กู้เงินเกินศักยภาพที่ตัวเองจะชำระคืนด้วยเงินเดือน ประการที่2กู้เงินในอัตราดอกเบี้ยที่สูงทำให้เงินที่ใช้ส่วนใหญ่ไปตัดดอกเบี้ยมากกว่าที่จะไปตัดเงินต้น ประการที่3ครูต้องจ่ายค่าธรรมเนียม เงินค้ำประกัน เงินฌาปนกิจ โดยที่ไม่จำเป็น แม้จะเป็นสินเชื่อที่มีความเสี่ยงต่ำ ดังนั้นเพื่อให้การแก้ไขหนี้สินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาได้เป็นรูปธรรมมากขึ้น กระทรวงศึกษาจึงได้จัดทำโครงการแก้ไขปัญหาหนี้สินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา โดยใช้สหกรณ์ออมทรัพย์ครูต้นแบบเป็นฐาน ซึ่งมีสหกรณ์ที่สนใจเข้าร่วมโครงการ 35 แห่ง ยินดีที่จะให้ความร่วมมือในการแก้ปัญหาหนี้สินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาไปในโอกาสเดียวกันด้วย
สำหรับแนวทางการแก้ไขปัญหาหนี้สินครูและบุคลากรทางการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการกำหนดไว้ดังนี้ 1. ลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้สวัสดิการโดยสหกรณ์ออมทรัพย์ครูกว่า 10 แห่งและธนาคารออมสินในพื้นที่เดียวกันเริ่มลดดอกเบี้ยเงินกู้ลงมาต่ำกว่าร้อยละ 5 2. โครงการรีไฟแนนซ์หนี้อื่นๆที่ครูต้องจ่ายดอกเบี้ยที่สูงมากโดยสหกรณ์ออมทรัพย์ครูดำเนินการร่วมกับธนาคารออมสิน 3. การปรับโครงสร้างหนี้และยุบยอดหนี้โดยการนำทรัพย์สินในอนาคตของครูมายุบยอดหนี้ให้ลดลงและรวมหนี้ไว้กับสถาบันการเงินเพียงแห่ง 4. การปรับปรุงระบบการหักเงินเดือนเพื่อชำระยอดหนี้โดยกำหนดยอดเงินกู้ไม่เกินศักยภาพในการชำระหนี้และการหักเงินเดือนเพื่อชำระหนี้ต้องมีเงินเดือนเหลือไม่น้อยกว่าร้อยละ 30 5. จัดตั้งสถานีแก้หนี้ครูทั้งในระดับจังหวัดและระดับเขตพื้นที่การศึกษาเพื่อแก้ไขและป้องกันปัญหาหนี้สินครู 6. การติดอาวุธความรู้ทางการเงินแก่ครูโดยจัดทำเว็บไซต์หรือจัดหลักสูตรพัฒนาครูทุกกลุ่มให้มีความรู้ความเข้าใจในด้านการวางแผนและการบริหารจัดการทางการเงิน
ได้เข้าร่วมอบรมกับเขาด้วย ก็คือขายของออนไลน์กัน ใช้ YouTube กับใช้ TikTok มา present อาหารเราในเดือนหนึ่ง7-8 พันเลยนะคะคือแก้ปัญหาได้ตรงจุด สองก็คือแก้ปัญหาได้รวดเร็วทันใจ สามก็คือแก้ปัญหาได้ครอบคลุมทั่วถึง เข้าถึงได้ง่ายมาก รวมทั้งรับฟังทุกคน รับฟังทุกระดับ แล้วที่สำคัญคือไม่ใช่รับฟังอย่างเดียวช่วยแก้ปัญหาด้วย ช่วยจนกระทั่งแก้ปัญหาได้สำเร็จ ไม่ใช่ปัญหาเดียวของตัวเองคนเดียว รวมทั้งปัญหาเพื่อนครูที่มีในโรงเรียนที่เรารู้จัก ปัญหาของภารโรงปัญหาของครูปัญหาของลูกจ้าง ช่วยหมดเลย โล่งมากเลย คือมีความสุขมาก กลับมาบ้านแบบนี้ปกติคือน้ำตานองทุกวัน คืออันนี้คือต้องขอบพระคุณมากๆเลย
รัฐบาลโดยกระทรวงศึกษาธิการเดินหน้าขับเคลื่อนแผนการแก้ไขปัญหาหนี้สินครูอย่างเป็นรูปธรรมทั้งในมิติของระบบตัดเงินเดือน และเจรจาต่อรองกับเจ้าหนี้ สหกรณ์ออมทรัพย์ครูและสถาบันการเงินช่วยแก้ไขปัญหาหนี้สินครู ช่วยให้ครูได้รับการช่วยเหลือ แก้ไขปัญหาหนี้สินได้อย่างทั่วถึงและเป็นระบบทำให้ครูมีสภาพคล่องในการชำระหนี้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ช่วยสร้างโอกาสใหม่ให้ครูไทย ได้คลายทุกข์เสริมสุข และอยู่อย่างมีศักดิ์ศรีต่อไป